วิทยุสื่อสาร Spender id สองสี่หกสอง นะครับ ตอนนี้ สี่ร้อย เมตรละ อ่ะ สี่ร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คสัญญาณกันหน่อยดีกว่า ว่ามีสัญญาณหรือเปล่านะครับ นี่ไง สี่ร้อย เมตรละ นะครับ เห็นปะ สี่ร้อย เมตรละ อ่ะ ทดสอบกันหน่อย ทดสอบสัญญาณได้ยินก่อนครับ อ่า ไม่ค่อยชัดเจนนะ ตอนนี้ สี่ร้อย เมตรแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลุยกันต่อว่าเป็นไง สี่ร้อย เมตรนะครับ อ่า มันจะเจอที่สูงนะ พอมันเจอที่สูง ผมคิดว่ามันจะส่งส่งสัญญาณได้ดีนะครับ เดี๋ยวลอง ลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง จะถึงหรือเปล่า โอ้โห นี่ เข้ามาในป่า เป็นไง โอ้ ทางก็ ทางระบบปิดครับ ออฟโรดนะ <laughs> โอ้ย นี่เป็นป่าชุมชนครับ เป็นไง ตอนนี้เท่าไหร่ละ เดี๋ยวหาที่จอดลองสัญญาณกันนิดนึง อุ้ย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  หาเรื่องนะ หาเรื่อง เท่าไหร่ตอนนี้หกร้อยเมตร อ่ะ เทสสัญญาณกันหน่อย ต้นไม้เต็มเลยตอนนี้ ดับเครื่องเทสสัญญาณ ทดสอบสัญญาณครับ ได้ยินไหมครับ อ่า ไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึงนะ เดี๋ยวลองอยู่ที่สูงดูดิว่าเป็นไง แต่ก็ยังได้ยินนะครับ ทางนู้นยังยังยังรู้ว่ามีสัญญาณไปถึงอยู่นะ อ่ะ ไป ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ ป่าชุมชนของหมู่บ้านนะครับ มาลองสัญญาณวิทยุสื่อสารดู ว่ามันเป็นยังไงนะ โอ้ย ไกลอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ห่างออกมา แปดร้อย เมตรแล้วครับ แปดร้อย เมตรแล้ว โอ้โห สุดๆ มาลองกันดู ว่ามันส่งไกลได้แค่ไหนนะครับ โอ้ ไป ลุย มาแล้วมาแล้วไฮไลท์ของเราคือมันจะอยู่ที่โล่งนะ พอมันอยู่ที่โล่งมันอยู่สูงครับ สัญญาณมีโอกาสถึงหรือเปล่า มีโอกาสถึงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน นี่ไง ว้าว ว้าวไม่มีอะไรเล่นนะวันนี้ ไม่มีอะไรเล่น ไป อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู้นกันโน่นโน่นโน่นเห็นนะกระท่อมอยู่ข้างบนนู้นไปลุยครับ อุ้ยโอ้โห ผมขับคลิกร้อยยี่สิบห้าขึ้นมานะ <laughs> บนดอยโอ้โห โช้คนุ่มดีครับ โช้คนุ่มดีเลยนี่ไง โอ้โหเจอเศษแก้ว เศษแก้ว นี่ไงเด็กๆ เด็กๆเล่นอยู่ พัดเศษแก้วทุบแตกหมดยังไงอะลูกเนี่ย
เคเดี๋ยวเก็บ
นี่ นะผมจะเอาภารกิจคือจะมาทดลองว่าวอ สัญญาณถึงกับที่บ้านหรือเปล่าหนึ่งกิโลพอดี นะครับหนึ่งกิโลพอดี นี่ ลูกสาว
ใช่คนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
นี่ อ่ะเดี๋ยวมาลองไปพร้อมๆกัน ว่าสัญญาณถึงที่บ้านหรือเปล่า มาดูไมค์ครับ หนึ่งจุดหนึ่งกิโลนะ อ่ะลองคุยกับแม่ดูดิถึงบ่าสัญญาณตอนนี้
โอเค
เราอยู่ที่สูง กดแช่ไว้สักสามวินาทีก่อนแล้วก็คุยกับแม่
แม่
ได้ยินเนาะ
แป๊บแป๊บแม่แม่
กดนานๆกันลูก
แม่
อ่าแสดงว่าพอได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยิน เบาเสียงหน่อยเบาเสียง ติดติดดับดับ
ติดติดดับดับๆนะเพราะว่า
ไกลเกิน
เพราะว่ามันไกลมากนะตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สูงนะ อยู่ที่สูงเลยนะที่สูง แล้วก็ บ้านสวนผมจะอยู่ทางนู้นนะซึ่งผ่านป่า ชุมชนของหมู่บ้านเนี่ย รายล้อมไปด้วยต้นไม้สูงเลยแต่ตรงนี้ก็ที่สูงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าถึงหรือเปล่านะครับ ผมจะกดแช่เพื่อส่งสัญญาณให้ไกลนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบกัน ทดสอบทดสอบทดสอบสัญญาณได้ยินไหมครับ เงียบเลยตอนนี้นะ
แสดงว่าติดต่อไม่ได้หรอ
ทดสอบทดสอบทดสอบสัญญาณได้ยินไหมครับ
ไม่ค่อยชัดเจนค่ะ
ไม่ค่อยชัดเจนอ่านะครับก็ยังพอติดต่อสื่อสารกันได้นะครับแต่ว่าระยะทางเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันมันค่อนข้างไกลแล้วนะครับโอเคอยู่นะวอ
ยังไม่แน่เลย
วอตัวเล็กนะครับตามสเปคเขาแหละนะครับส่งสัญญาณได้ไม่ไกล อ่า โอเค
ลืมหูสิลืมหูสิ
ลองพูดมาหน่อยครับ อยากได้ยินเสียงทางนู้นครับ
ลืมหูสิลืมหูสิ ลืมหูสิลืมหูสิ เฮ้ย
ทดสอบทดสอบได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินหรอกค่ะ
เงียบนะครับ ก็จะติดติดดับดับ <laughs>
ของไม่ดีเลย
ได้ยินไหมได้ยินไหมทดสอบทดสอบวหนึ่งเรียกว่าสอง
แดงละ เล่นบ่เฮ้ยละมันกินไปได้
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ
ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ
วหนึ่งเรียกวสองวหนึ่งเรียกวสอง
วสองเรียกวสี่วสองเรียกวสี่ ไม่พูดเลยนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เลยนะไม่พูดอะไรวะ แฟน
กำลังทดสอบระบบสัญญาณหน่อย ช่วยคุยมาหน่อย
โอ้โหเอารถใหม่มา โอ้โหบปิดเครื่องซะด้วย
อ่ะติดต่อสื่อสารกัน ยากลำบากนะครับ มันเหมาะกับระยะทางสั้นๆนะครับมากกว่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับที่มันมองสามารถมองเห็นกันได้ อันนี้พอมีป่ามีอะไรเยอะเนาะกลายเป็นว่ามันมีสิ่งกีดขวางเยอะ นะครับ เอาเป็นว่าก็นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนี่ติดต่อกันยากลำบากนะครับโอเคครับวันนี้เลย อ่า จบภารกิจการรีวิวนะครับ วิทยุสื่อสาร Spender นะ ไอ ดี สองสี่หกสอง นะครับระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร อ่าที่มีป่าสูงเนี่ยนะครับติดต่อสื่อสารกันยากลำบากนะครับ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนอ่ะบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะ
เออโอเคครับ